สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม ยันต์หนุมาน จะดีด้านคงกระพันแคล้วคลาด เอาไว้ป้องกันตัว อีกทั้งดีด้านมหาเสน่ห์ เพราะอุปเท่ห์หนุมานจะฆ่าไม่ตาย จึงเป็นยันต์ยอดนิยมของทุกสาย สำนัก สักยันต์ต้องมียันต์หนุมาน ผืนนี้เป็นยันต์หนุมานหลวงพ่อเกี้ยงนะครับ วัดเนินสุทธาวาส อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี เกจิอาจารย์ ดังของจังหวัดชลบุรีอีกหนึ่งองค์นะครับ ยันต์หนุมาน เช่นหนุมานขุนกระบี่ จะดีทางด้านอายุยืนยาว มีคนเมตตาช่วยเหลือหนุมานถวายแหวน ดีด้านพูดจาเจรจาเป็นเอก เจ้านายรักใคร่ หนุมานสองกร ดีทางด้านคุ้มครองป้องกัน ปัดเป่าอุปสรรค หนุมานดับไฟบรรลัยกัลป์ ดีทางด้านดับทุกข์ ร่มเย็นเป็นสุข ความทุกข์ไม่เกิด หนุมานเชิญธง ดีด้านการนำชัยชนะ ประสบความสำเร็จ ใช้นำทัพออกศึก หนุมานแผงฤทธิ์ ลูกเทวดา ถ้าสักแล้ว จะมีเทวดาคุ้มครองรอบตัว หนุมานแหวกบาดาล ดีทางชนะอุปสรรค ชนะดวง สักแล้วจะมีพวกพ้องเพื่อนฝูงมาก หนุมานสี่กร จะยิ่งใหญ่ มีบารมี ไม่กลัวใคร เป็นหนุมานตัวพิเศษ หนุมานขี่ราชสิงห์เชิญธง มีบุญญฤทธิ์มากมาย ชนะคู่แข่ง เหนือศัตรู หนุมานประสานกาย มีอำนาจประสานกายทั้งเก้า มารวมกัน ตัวเก่งสุด ปราบได้หมด เหนือกว่าหนุมานทั่วไป ผู้สักยันต์หนุมาน ถ้าจะให้เข้มขลัง ต้องถือศีลห้าข้อ และถือให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ หรือถือตามข้อห้ามทั่วไปของคนสักยันต์ ถ้าไม่ไม่สักนะครับ ก็พกเป็นผ้ายันต์หนุมาน หรือเป็นเหรียญก็ได้นะครับ เป็นเหรียญหนุมานก็มีหลายเกจินะครับ สร้างออกมาให้บูชากัน อันนี้จะเป็นเหรียญเงินนะครับ ด้านหลังจะมีรอยจาน เกจิยุคเก่านะครับ สร้างไว้ ยันต์หนุมานนิยมมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ หนุมานมีแต่พุทธคุณด้านดี ไม่มีโทษแต่อย่างใด ใครพบเจอก็หาบูชากันได้นะครับ เป็นเหรียญก็ได้นะครับ หรือจะพกเป็นผ้ายัน สำหรับคนที่ไม่ได้สักนะครับ วันนี้ก็มาชมยันต์หนุมานเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ